พวกเรา ชาวเมืองระยอง รักพี่รักน้องรักชาติบ้านเมือง พุทธศาสตร์อันรุ่งเรืองทั้งนามปราดเทืองยอดกษัตริย์เกรียงไกล พวกเราชื่นชมยินดี
พระพุทธอังคีรสคู่บ้าน ศาลเจ้าตากคู่เมือง ลือเรื่องเกาะแก้วพิสดาร ถิ่นฐานอุตสาหกรรมรถลามผลไม้ ถิ่นหนังใหญ่บ้านดอน พระนอนวัดป่าประดู่ พี่น้องชาวอำเภอเมืองระยอง ยินดีต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง นายชนะเอี่ยมแสง ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลทั่วไปของอำเภอเมืองระยอง อำเภอเมืองระยองเป็นแหล่งชุมชนขนาดใหญ่ที่มีประชากรอยู่หนาแน่นมากที่สุดของจังหวัดระยอง เป็นที่ตั้งศูนย์ราชการจังหวัดระยอง แหล่งที่ตั้งพาณิชยกรรม อุตสาหกรรม การท่องเที่ยว ประมง และเกษตรกรรม อาณาเขต ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอบ้านค่ายและอำเภอวังจันทร์ ทิศใต้ติดต่อกับอ่าวไทย ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอแกลง ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอบ้านฉาง ข้อมูลประชากรจากทะเบียนราษฎร์วันที่ 31 พฤษภาคม 2563 มีจำนวน 286,032 คน แบ่งเป็นชาย 139,978 คน และเป็นหญิง 146,054 คน มีจำนวนครัวเรือน 161,828 ครัวเรือน อำเภอเมืองระยองมีพื้นที่ 514.5 ตารางกิโลเมตร หรือคิดเป็น 321,562 ไร่ พื้นที่การปกครองท้องที่แบ่งออกเป็น 15 ตำบล 84 หมู่บ้าน การปกครองท้องถิ่นมีเทศบาลนครจำนวน1แห่ง คือเทศบาลนครระยอง และเทศบาลเมืองจำนวน1แห่ง คือเทศบาลเมืองมาบตาพุด เทศบาลตำบลจำนวน 6 แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบลอีก 7 แห่ง อาชีพของประชาชนในพื้นที่ประกอบไปด้วยเกษตรกรที่ปลูกพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ ส่วนใหญ่เป็นสวนยางพาราและผลไม้ เช่น ทุเรียน เงาะ ลองกอง สละ มังคุด มะม่วงน้ำดอกไม้กรอกยายชา อาชีพกลุ่มประมงมีจำนวน2กลุ่มคือ กลุ่มสมาคมประมงพาณิชย์จำนวน4สมาคม และองค์กรกลุ่มประมงพื้นบ้านจำนวน30กลุ่ม อาชีพพนักงานโรงงานอุตสาหกรรม อาชีพค้าขายและบริการ อาชีพรับจ้างทั่วไป สถานศึกษาในเขตอำเภอเมืองระยอง มีระดับประถมศึกษา 117 แห่ง ระดับมัธยมศึกษา 13 แห่ง สถาบันการศึกษาสายอาชีพ 5 แห่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน 27 แห่ง และกศน.จำนวน 1 แห่ง การสาธารณสุขในพื้นที่อำเภอเมืองระยอง มีโรงพยาบาลของรัฐจำนวน 2 แห่ง คือโรงพยาบาลระยอง และโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีระยอง มีโรงพยาบาลเอกชนจำนวน 4 แห่ง คือโรงพยาบาลกรุงเทพระยอง โรงพยาบาลมงกุฎ โรงพยาบาลศรีระยอง และโรงพยาบาลรวมแพทย์ มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจำนวน 19 แห่ง ข้อมูลทางด้านศาสนาและวัฒนธรรม มีวัดจำนวน 59 แห่ง ที่พักสงฆ์ 2 แห่ง โบสถ์คริสต์ 2 แห่ง มัสยิด 8 แห่ง สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของอำเภอเมืองระยอง หอพระพุทธอังคีรส วัดป่าประดู่ หาดแม่รำพึงบ้านก้นอ่าว บ้านเพ สวนลูกชาติ ชายหาดสวนสน อุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่า หมู่เกาะเสม็ด เกาะเสม็ด เกาะกุดี เกาะทะลุ สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำระยอง ทางด้านอุตสาหกรรม มีนิคมอุตสาหกรรมจำนวน 4 แห่ง ได้แก่ นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด นิคมอุตสาหกรรมเหมราชตะวันออก นิคมอุตสาหกรรม RIL นิคมอุตสาหกรรมผาแดง และมีเขตประกอบการอุตสาหกรรมจำนวน 1 แห่ง คือเขตประกอบการอุตสาหกรรม IRPC ด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว มีโรงแรม รีสอร์ท และที่พักได้รับอนุญาตตามกฎหมายว่าด้วยโรงแรมจำนวน 111 แห่ง และอยู่ระหว่างยื่นแบบขออนุญาตกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอีก 153 แห่ง มีสถานีตำรวจ 5 แห่งได้แก่ สถานีตำรวจภูธรเมืองระยอง สถานีตำรวจภูธรเพ สถานีตำรวจภูธรห้วยปง สถานีตำรวจภูธรมาบตาพุด และสถานีตำรวจภูธรสำนักทอง ข้อมูลความเสี่ยงการเกิดสถานการณ์โรคระบาดโคโรนาไวรัส 2019 ในพื้นที่ การดำเนินการสถานการณ์โรคระบาดในพื้นที่ได้มีการบันทึกข้อมูลผู้ได้รับผลกระทบจำนวน 10,264 ราย ผู้เดินทางเข้าหมู่บ้าน 1,403 ราย พ้นระยะเฝ้าระวัง 1,403 ราย จากข้อมูลการติดตามเฝ้าระวังโคโรนาไวรัส 2019 ในพื้นที่อำเภอเมืองระยอง ข้อมูลสะสมตั้งแต่วันที่ 6 มีนาคม 2563 ถึงวันที่ 22 กันยายน 2563 ปัญหาในพื้นที่อำเภอเมืองระยอง อำเภอเมืองระยองเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมและเกษตรกรรม จึงทำให้มีประชาชนในพื้นที่ต่างๆ เข้ามาใช้แรงงานในพื้นที่อำเภอเมืองระยอง และเข้ามาพักอาศัยอยู่ในพื้นที่เป็นจำนวนมาก โดยไม่มีการย้ายเข้ามาในทะเบียนราษฎร์จึงนำมาซึ่งปัญหาต่างๆในพื้นที่ เช่น ปัญหาอาชญากรรม และปัญหายาเสพติด พื้นที่อำเภอเมืองระยอง เป็นพื้นที่ติดชายทะเล ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญในการตรวจสอบการเข้ามาของแรงงานต่างด้าว และเมื่อแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้ามาแล้ว จะมีการแย่งอาชีพของคนไทยในพื้นที่ทำให้เกิดปัญหาของคนไทยว่างงาน ไม่มีงานทำหรือในบางครั้งแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เมื่อถูกนายจ้างเลิกจ้าง เพราะกิจการเกิดปัญหา จะทำให้แรงงานต่างๆ เหล่านี้สร้างปัญหาต่างๆตามมาได้ อำเภอเมืองระยอง มุ่งมั่น สร้างสรรค์ เพื่อคุณภาพชีวิตพี่น้องชาวระยอง อย่างตั้งใจและไม่หยุดยั้งเพื่อความก้าวหน้าต่อไป
พร้อมสละ ให้ชีวีเนื้อเลือดจะพลีเพื่อแผ่นดินแดนทอง